ในการประคับประคอง ประคองชีวิต ให้แคล้วคลาดปลอดภัยรอดปลอดภัย ถึงฝั่งแห่งความสำเร็จและความสำเร็จต้องอาศัยมีสติ เหมือนการขับรถขาดสติเมื่อไหร่ เสียชีวิตเสียสตางค์เสียอวัยวะ เสียอนาคตเสียทั้งหมด สติจึงเป็นตัวควบคุมทำให้คนรอบคอบรอบรู้ คำนวณก่อนว่าจะเกิดปัญหาอะไร แล้วเอาประสบการณ์ชีวิตที่แล้วมาที่ผิดพลาดมาสอน สติแปลว่าระลึกว่าความผิดข้างหน้าคืออะไร จะทำอะไร ทำอย่างไรทำเพราะอะไรปัญหาอะไร จะเตรียมการไว้เลยจะป้องกันไว้เตรียมการป้องกันปัญหาไว้ก็สติ สติจะตัวคำนวณไว้ก่อน จะป้องกันอย่างไร มันจะเกิดอะไร ทางข้างหน้ามันโค้งอะไร เตรียมการชีวิต เตรียมการลงทุนเตรียมการกระทำเตรียมการผิดหวังสมหวัง เตรียมใจไว้เสมอ สติคือการเตรียมใจ เตรียมปัจจุบันเตรียมรับสถานการณ์ ไม่ว่าเรื่องดีเรื่องไม่ดี ถ้าคนมีสติแล้วนี่นะ โอกาสพลาดยากมาก ดำรงชีวิตอย่างมั่นคงที่สุด มีสติในการจับจ่ายใช้สอยเงินเนี่ย เงินคงคลังหาได้เท่าไหร่ สมดุลขาดดุลเกินดุล เงินที่ขาดดุลก็คือเราใช้ขาดสุรุ่ยสุร่าย ไม่เกี่ยวกับที่ว่าเราหามาเท่าไหร่ หามาได้มาก แต่ใช้มากเกินไปเขาเรียกขาดดุล ถ้าสมดุลก็คือหาได้เท่านี้หาได้ 20,000 ใช้ในงบ 20,000 ไม่มีเก็บ อย่างนี้สมดุล แล้วเกินดุลก็แปลว่าเราได้แล้วมันเหลือ 20,000 เราเก็บไปครึ่งหนึ่งใช้ครึ่งหนึ่ง ก็เหลือ 5,000 อันนี้เกินดุล แล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทุนสำรองของชีวิต สติมันจะคำนวณรอบคอบในสิ่งที่ได้มาเลยสิ่งหนึ่งสมมติได้เงินมาสติมันอย่างนี้ ได้เงินมา <coughs> ส่วนหนึ่ง บูชาคุณมารดาบิดา เอาบูชาคุณพ่อคุณแม่ เขาเรียกว่าให้ ผู้เป็นนายทุน บูชาคุณที่เขาให้ชีวิต ให้เจ้าหนี้ เราเป็นลูกหนี้ก็ให้เจ้าหนี้บูชาคุณเจ้าหนี้ที่ให้ เราต้องบูชาเจ้าหนี้ <coughs> เจ้าหนี้คือเขาให้เรามา ให้ชีวิตให้ความรักให้ความเมตตาให้เงินให้ทองให้โอกาส ให้หน้าให้ตา ให้บ้านให้เรือนให้ความรักให้ความเมตตาเราก็ต้องให้ตอบแทนเขาเรียกว่า <coughs> มีสติระลึกรู้ ที่จะตอบแทนบุญคุณ เจ้าหนี้ คือให้บูชาคุณ ผู้มีพระคุณ ส่วนหนึ่ง เก็บเอาไว้ลงทุน ลงทุนทำอะไรเพื่อให้เกิดประกอบ เป็นดอกผลขึ้นมา ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้เป็นทุนสำรองสำหรับแก่เฒ่า ส่วนหนึ่งลงทุนสำหรับถ้ามีลูกมีเมียมีผัวก็ ลงทุนให้ลูกได้ศึกษาเล่าเรียนต่อไป ส่วนหนึ่ง เก็บเอาไว้ฝากธนาคารบุญทำบุญกุศลบ้าง ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้ บำบัดความอยากเราอยากได้อะไร เราอยากได้ของกินของใช้อะไร ถ้าบริหารจัดการเงินอย่างนี้เขาเรียกบริหารจัดการโดยสติที่รอบคอบ แต่ถ้าคนไม่มีสติที่รอบคอบรอบรู้แล้วไม่คำนวณไว้ก่อนเนี่ย มีเท่าไหร่ชิบหายหมด ได้เท่าไหร่ชิบหายหมด บางคนเก็บอย่างเดียวไม่รู้จักใช้ ไม่รู้จักใช้บูชาคุณไม่ใช่รู้จักใช้ในการที่ต่อทุนไม่รู้จักใช้ในการที่ให้ลูกหนี้เอาไป เพื่อออกดอกผลใหม่ เขาก็เลยเป็นผู้ที่ใช้เงินโดยไม่มีสติ สติมันจะทำหน้าที่ในการรอบคอบรอบรู้ในการใช้เงิน และใช้ชีวิต จะใช้ชีวิตอย่างไรให้ประสบความสุข รักษาตัวให้มีศีลมีธรรมมันดี ไม่เสียหน่อแนววงตระกูล รักษาหน่อแนวรักษาวงตระกูลคือตัวเองต้องไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดใจคนไม่ผิดระเบียบไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดบ้านเมือง อันนี้เขาเรียกว่า ครองตนดีครองงานก็ดี งานในหน้าที่เรียบร้อย ไม่กินแหนงแคลงใจ ครองตนก็ดีครองคนก็ดีถ้าได้ครองคนเช่น ครองคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ครองเป็นผู้นำคน ครองตัวเป็นผู้ตามคน ครองคนนี่สำคัญสติในการคุ้มครองคน คนที่อยู่ในปกครองของเราจะคุ้มครองอย่างไรให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัย สติจะคุ้มครอง ป้องกันไว้พ่อแม่คุ้มครองลูกอย่างไรเหมือนแม่ไก่มันคุ้มครองลูกมันมีสติในการปกป้องเหยี่ยวกา เพียงพอที่จะมากินลูกมันป้องกันของภัยก็จะมีสติในการป้องกันของภัยทั้งมวล นี่สติมันทำหน้าที่ดังนี้ สติจะคุ้มครองปกป้องรักษา ไม่ให้เกิดภัยแก่ลูกน้อยที่อยู่ในอก ไก่มันจะทำตัวอย่างนั้นสติก็เหมือนไก่ตัวนั้น มันจะทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองลูกมัน นี่คือในการครองตน ครองงานครองคน สติจะคุ้มครองได้หมดเลย สติขับรถมันต้องมีสติ คำนวณว่าโค้งข้างหน้าคำนวณว่าหลุมข้างหน้า เราเคยเจออุบัติเหตุตรงนั้น ประสบการณ์ที่เราเคยผิดพลาดข้างหลัง มันก็เอามาสอนตน สติจึงมีหน้าที่ในการขับรถ จะเร่งจะซ้ายจะขวาจะพามา มันต้องเลี้ยวทางไหนมันต้องดูคำนวณก่อน ต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าหลังคือสติจะเป็นผู้คุ้มครองไม่ใช่ขับไปเบอร์ไป หลงไปเพลินไป ก็มีโอกาสเสียชีวิต ดำรงชีวิตในโลกปัจจุบันสถานการณ์ที่ไหนที่โควิดมันจะมีที่จะสุ่มเสี่ยงแล้วก็ต้องระวัง ใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัยเข้าไปที่ตรงไหนเราไม่ควรเข้าที่ตรงไหนควรเข้าที่ไหนมันปลอดโปร่งโล่งจะมีโอกาสที่ดีเราก็มีสติรู้ไม่มีโอกาสเป็นได้เลย ผู้ที่ไม่ประมาทไม่มีโอกาสเป็น โรคภัยไข้เจ็บป้องกันได้ ดูแลรักษาสุขภาพอนามัยได้ หมอที่เก่งที่สุดพยาบาลที่เก่งที่สุดคือตัวเราเอง หมออยู่โรงพยาบาลไม่มาช่วยดูแลอะไรเนี่ย กินอะไรที่เกิดอันตรายเบาหวานความดันหัวใจเกิดอะไร หวานมันเค็มเราต้องควบคุมให้ได้ไอ้สามตัวนี้มีสติ เฮ้ยหวานมากเกินไปอันตรายหยุด สติมันจะหยุดแหละ กินประมาณวันนี้ควรใช้น้ำตาลขนาดนี้เกินกว่านี้ไม่ได้ ความดันมันขึ้นแน่เบาหวานขึ้นแน่หัวใจมีปัญหาแน่ เรากินแล้วไม่ใช้พลังงานเก็บไปเฉยๆมีเรื่องแน่มันเป็นภาระไม่เป็นพลังสติเขาจะคำนวณเลย แม้แต่กินก็ยังคำนวณพูดก็คำนวณอีก พูดมากมีประโยชน์เหมือนทองคำเหมือนเงินยิ่งมากก็มีประโยชน์น้ำมากก็มีประโยชน์ ถ้าพูดน้อย มีประโยชน์ ก็พูดน้อย และบางคนพูดน้อยมีประโยชน์ก็ผิดพูดมากไม่มีประโยชน์ก็ผิด น้ำมากไม่มีประโยชน์คือน้ำเน่ามันเหม็นสกปรกไม่มีประโยชน์อาบน้ำดื่มกินไม่ได้ คนพูดมาก ไม่มีสติ เสียเวลาคนฟังเสียเวลาทั้งคนพูด แปลว่าขาดสติ พูดขาดสติ ถ้ามีสติคำพูดมากแต่มีประโยชน์ น้ำใส มีมากทำนาทำไร่ทำสวนรดนู้นรดนี้ดื่มกิน อาบได้ประโยชน์ทั้งหมด เพราะนั้นคนมีสตินี้ จะใช้ได้หมดเลย ใช้ในชีวิตใช้กับคนอยู่กับคน ต้องระวังระมัดระวังกระทบกระเทือนจิตใจกันและกันเกรงใจเข้าใจเห็นใจรู้ใจสติมันจะคุ้มครองหมดเลย จะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า ใช้สิ่งที่มีอยู่ให้คุ้ม สติจะคุ้มครองปกป้องรักษาตนได้ ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองคนเอาแต่ใจตัวคือไม่มีสติคนโกรธคือไม่มีสติ คนที่ขาดสติคือ รัก จนตาบอด ราคะเกิดแล้วทำให้คนขาดสติหญิงก็ขาดสติ วิ่งแล่นไปหาชายถวายเขา ฟรีๆ แปลว่าขาดสติเพราะถูกกาม ขบกัด จนขาดสติ ลืมว่าสมบัติเป็นของพ่อของแม่ ลืมรักษาเกียรติยศหน้าตาชื่อเสียงอันนี้ขาดสติ ถ้ามีสติมันจะคุ้มครองได้เฮ้ย ระวัง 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 สติจะคุ้มครองตน ทำงานก็ต้องมีสติไม่ให้เสียหน้าที่การงาน พบผู้ใหญ่ก็มีสติในการที่เคารพรับฟังโดยเคารพ นับถือโดยเคารพ ปฏิบัติตามโดยเคารพ แปลว่าสติมันจะคุ้มได้หมดเลย เป็นผู้น้อยก็มีเสน่ห์เป็นผู้ใหญ่ก็มีสติในการปกครอง จะใช้อำนาจและหน้าที่ยังมีสติ สติจึงเป็นตัวที่กรองเลย กรองเหมือนกับสมองเนี่ยมันจะกรองก่อน ตาเนี่ยมันมีน้ำตาสำหรับกรองสิ่งแปลกปลอมที่ฝุ่นที่ผงเข้ามันมีน้ำตาออกมาล้างเป็นขี้ตาออกมาล้าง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 มันมีน้ำตา ต่อมน้ำตามันจะออกมาเพื่อล้างสิ่งแปลกปลอม รูจมูกมันมีขนสำหรับกรอง ตับมันก็มีหน้าที่กรองของเสียหรือแอลกอฮอล์ของผิดปกติ ไตมันก็มีหน้าที่กรองเลือด กระเพาะมันก็มีหน้าที่กรองอันไหนเป็นกากอันไหนควรจะไปหล่อเลี้ยง อันไหนควรจะเก็บไว้บำรุงอันไหนควรจะเก็บไว้ซ่อมแซมอันไหนควรจะเก็บไว้ภูมิต้านทานแปลว่าในระบบในร่างกายมันมีกรองโดยเสมอ มันทำหน้าที่ของมัน แต่ถ้ามีสติของเรามันเหมือนหน้าที่อันนี้แหละหน้าที่กรองเนี่ยมันเหมือนมีสติทั้งหมด อะไรจะเข้ามาทางปากต้องกรองเสียก่อนเฮ้ยจะกินอันนี้ระวังอันตรายนะ กินอันนี้เป็นแอลกอฮอล์มันอันตรายแก่ตับนะ กินอันนี้เบาหวานเป็นอันตรายหัวใจนะ หลอดเลือดนะ เค็มมากเกินไปอันตรายนะมันจะกรองเลยพอกรอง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 คือสติแล้วมันจะไม่ทุ้งกรองกรอง อยู่กับคนมันก็กรอง กินก็กรองพูดก็กรองทำก็กรองคิดก็กรองเฮ้ยคิดมากแล้วบ้านี่ หยุดดับจบ คิดมากแล้วไม่พัฒนาสมอง ก็หยุดนิ่งๆบ้าง หยุดคิดบ้างเพื่อพักเป็นพลังงาน ให้เกิด เป็นพลังใช้มากเกินไปมันสิ้นเปลืองมาก มันก็ต้องกรองเสียก่อน คบคนก็ต้องกรอง คบคนมันมีอยู่ตรงนี้คนดีกว่าเราเข้าไปหาได้ศีลได้ธรรม ได้สติได้ปัญญาได้วิชาได้ความรู้ได้กำลังใจถ้าคนที่สูงกว่าเราคนที่เลวกว่าเรา มันก็ชักจูงเราไปทางที่เลวเสียทรัพย์เสียหน้าเสียตาเสียชีวิตเสียอนาคตเสียตัวเสียกายเสียใจ นี่เลวกว่าเรา สติมันต้องกรองอีกว่าคนที่เราไปคบเนี่ยมันดีกับเราไหมเสมอเราไหมหรือต่ำกว่าเราหรือเลวกว่าเรา ถ้าต่ำกว่าเรา โดยอายุโดยวัย โดยความประพฤติ โดยอายุก็ไม่เท่าไหร่ถ้าต่ำกว่าเราโดยความประพฤติการกระทำเนี่ย ไอ้คนคนนี้มันต่ำเราไปไม่ได้อยู่ใกล้ไม่ได้อยู่ใกล้ เราเสียคนแน่เราก็ต้องเว้นคือสติจะต้องเว้นขาดจากคนที่ ต่ำกว่าเราในการประพฤติการกระทำความคิดไม่ใช่อายุถ้าเขา ต่ำกว่าเราหน้าที่ต่ำกว่าแต่เขามีปัญญาแล้วก็ควรจะคบ คนที่เสมอเรา คือเสมอกันโดยศีลโดยธรรมโดยศรัทธาโดยวิริยะโดยปัญญา โดยความรู้ความสามารถ เสมอกันที่คบค้าสมาคมถ่ายเทไปมา เพราะนั้นมนุษย์ถ้ามีสติแล้วจะอยู่ในโลก ยังมีปัญหาน้อยมากแต่ถ้าคนขาดสติเมื่อไหร่ จะอยู่ในโลกก็เหมือนคนตายแล้ว พ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์คือสติ มารดาเป็นสติให้กับบุตรเมื่อยังเล็กอยู่ คอยปกป้องคอยคุ้มครองคอยรักษาเขา คอยดูเขาเมื่อจะเจ็บไข้ได้ป่วยเขาหิวเขาอยากจะกินเขาร้องเขาอึ ถ่ายใส่ที่หลับที่นอน ก็ไม่มีสติรู้ ป้องกันเขา เมื่อเขาเป็นเริ่มจะเล่นไฟก็ระวังให้เขาเขาจะเล่นมีดระวังให้เขาเป็นสติให้เขา แต่สติที่อยู่กับเรานี่ยิ่งกว่าพ่อกับแม่ สติที่อยู่กับตัวเราเอง มันจะใหญ่กว่าพ่อกับแม่เพราะพ่อแม่เดี๋ยวก็ต้องจากเราไป เราต้องใช้ชีวิตคนเดียว แต่ถ้าเรามีสติก็เหมือนกับพ่อกับแม่อยู่ด้วย คอยระวังให้เราเฮ้ยระวังนะมันถูกไหมเฮ้ยระวังนะมันใช่ไหมเฮ้ยระวังนะมันผิดไหมเฮ้ยระวังนะมันจะเหมาะสมไหมเฮ้ยระวังนะมันดีไหมไม่ดีมันกรอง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  เมื่อกรองได้มาตรฐานแล้วก็เลยได้น้ำใสใจสะอาด เหมือนกับระบบที่กรองน้ำเนี่ยมันมีเครื่องกรองเห็นไหม มันกรองน้ำจนน้ำสกปรกลงเป็นน้ำใสขึ้นมาได้ สติ ตัวเดียวที่ทำให้คนดี สติตัวเดียวทำให้คนเลวถ้าขาดสติ ที่ว่าขับรถขาดสติ ใช้ชีวิตขาดสติใช้เงินขาดสติครองชีวิตคู่ขาดสติ ทำงานขาดสติ ใช้เงินขาดสติ พวกนี้และตัวที่ทำให้สติขาดก็คือ เหล้า เหล้าทำให้สติขาด เขาเล่าก็ทำให้สติขาด เขาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องโควิดเรื่องพูดบ่อยๆบ่อยๆเราสติขาดเลยเหมือนบ้าไปเลยเบลอ หมอทวีสินมันพูดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆประเทศนู้นไปประเทศไป คนไปฟังมากๆเลยเป็นคนขาดสติเลยอินกับมันไป เลยจะเครียดตายประสาทกินเลย ไม่ใช่ระวังนะแต่ระแวงที่จะไม่โรคประสาท กลัวซะจนจะบ้า พวกนี้เสียสติเหมือนกัน ไม่ใช่มีสตินะ เครียดมากๆเป็นคนระแวงอยู่ใกล้ใครก็หวาดระแวงก็จะเป็นโควิดไหมโควิดไหมโควิดไหมเรียกเป็นโรคประสาท ไม่ใช่คนมีสติแต่เป็นคนหวาดระแวงวิตกกังวล หวาดระแวงวิตกกังวลเป็นโรคเครียดโรคบ้าโรคใหม่เข้ามาไม่ใช่โควิดแต่เป็นโรควิตกกังวลเพราะขาดสติ เพราะนั้นเสพอะไร ต้องให้มีสติพอประมาณ ไม่เสียคน ไม่เสียใจทีหลัง สติจึงเป็นหลักธรรมที่ยิ่งใหญ่ของมนุษย์ชาวพุทธทั้งหลายจงมีสติปกป้องภูมิรักษาตน ผู้นั้นจะพ้นทุกข์พ้นภัยทั้งสิ้นทั้งมวลดังนี้แลยักขาวาเรวาหาปุรา ปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมสัสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณีโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขังภาลัง กบเยอะสอนมึงที่ว่ามันพรุ่งนี้มันจะฉันที่นี่หรือไปฉันที่ตาอ้วนต้องบอกตาอ้วนไหมเอาวันไหน ติดต่อ